สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับ แนวทางในคลิปนี้เป็นสูตรคำนวณ เลขท้ายสองตัวจะเป็นแบบสี่ชุดตก สูตรนี้เข้ามาสี่งวดติดนะครับ นี่คืองวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ ในงวดแรกครับแนวทางหลักสิบสูตรนี้ได้เก้ากับหนึ่งนะครับ ก็ติดมาสองตัวเลยครับเก้ากับหนึ่งเนาะหลักหน่วยสูตรได้หนึ่งกับหกนะครับ สองสูตรนะครับจับประกบกันก็จะได้สี่ชุดนะครับ ออกเก้าหนึ่งมาที่ชุดนี้ครับ นี่คือ ผลลัพธ์ที่ได้ในงวดแรกนะครับ ในงวดที่สองครับสูตรหลักสิบในงวดที่สองได้สองกับสี่หลักหน่วยได้หกกับหนึ่งนะครับสองสูตรจับประกบกันก็จะได้สี่ชุดออกสองหก มาที่ชุดนี้ครับ ในงวดที่สามหลักสิบสูตรได้สามกับห้า นะครับ หลักหน่วยได้ห้ากับศูนย์นะครับหลักสิบจะเป็นแบบคู่คี่นะครับส่วนสูตรหลักหน่วยนะครับ เป็นสูตรแบบ เลข ตัวแทนนะครับห้ากับศูนย์นะครับ จับคู่กันครับจะได้สี่ชุดเนาะออกห้าศูนย์มาที่เลขชุดนี้ครับ ถูกเป็นสามงวดต่อมาในงวดที่สี่ที่ผ่านมาครับ แล้วทางสูตร หลักสิบสูตรนี้ได้เลขคู่ครับหลักหน่วย ได้แปดกับสามนะครับ เลขตัวแทนของแปดคือสามนะครับสามคือแปดนะครับจับคู่กันก็ได้สี่ชุดออกหกสามก็มาที่ชุดนี้ครับ ถูกเป็นสี่งวดติดนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นผลคำนวณที่ทำได้ ในสี่งวดแรกที่ผ่านมานะครับ เป็นแนวทางสูตรคำนวณนะครับเลขท้ายสองตัวนะครับใครสนใจแนวทางสูตรนี้ก็มาลองคำนวณเทียบดูครับว่าแนวทางสูตรนี้เดินดีจริงหรือเปล่านะครับซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะ คำนวณให้ดูตั้งแต่งวดแรก ที่สูตรเริ่มเดิน พร้อมกับวิธีคิดนะครับแนวทางสูตรในคลิปนี้ ตัวเลขที่จะนำมาคำนวณ แนวทางสูตรนี้ก็ใช้ข้อมูลจากผลสลากนะครับจะเริ่มตั้งแต่ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกแปดนะครับซึ่งผลการลงหนึ่งในงวดนั้นออกห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าสอง เลขท้ายสองตัวออกศูนย์หกถ้าจะศูนย์หกออกเก้าหนึ่งเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ สำหรับสูตรที่หนึ่งจะเป็นแบบคู่คี่ครับดินที่หลักสิบแรกนะครับ ส่วนสูตรที่สองนะครับเป็นสูตรเลขตัวแทนนะครับ โดยจะเริ่มจากสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ หลักพันบวกกันสองครั้ง บวกกับหลักสิบบนบวกกันสองครั้งบวกกับหลักสิบล่างนำบวกด้วยเจ็ดคงที่ นะครับ สี่บวกแปดได้สิบสองบวกเจ็ดได้สิบเก้าครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ตัวแรกครับ ตัวที่สองเราจะเราจะบวกเพิ่มไปสองแต้มครับ ได้หนึ่งอ่านี่คือเลขในตัวที่สองนะครับฉะนั้น งวดแรกสูตรได้เลขคี่กับดินเก้ากับหนึ่งนะครับซึ่งสูตรในงวดแรกมาครบสิบหน่วยแรกเลยเนาะติดมาที่สิบหน่วยแรกเลยแนวทางสูตรที่หนึ่งนะครับ ส่วนแนวทางสูตรที่สองจะเป็นสูตรปักหลักหน่วยนะครับ เราจะนำสองสูตรนะครับที่เดินดีจะมาประกบชุดดินกันนะครับ อ่านี่คือสถิติงวดแรกนะครับที่ผมคำนวณให้ดูนะครับ อ่าวิธีคิดก็หลักพันบวกกันสามครั้งครับ บวกกับหลักร้อยบนบวกด้วยเจ็ดคงที่ นะครับ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดครับ เลขตัวแทนของหนึ่งคือหกนะครับ ก็จะได้หนึ่งกับหกนี่คือหลักหน่วยครับหลักสิบได้เก้ากับหนึ่ง จับบวกกันเลยครับได้เก้า หนึ่ง เก้า หก ได้หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง หก ซึ่งในงวดนั้นออกเก้า หนึ่งครับ นี่คือ สถิติงวดแรกนะที่ทำได้ นะครับจากแนวทางสูตรนี้ ทำมันรวมกันนะสองสูตร เด่นที่สามเลขครับมีเก้า หนึ่ง หกนะครับมีแค่นี้สามเลขงวด วันแรกออกเก้า หนึ่งนะครับ สีต่อมาครับสีงวดที่สอง ให้เรานำผลที่ออก ในงวดนี้มาตั้งคำนวณดูครับ งวดที่ออกเก้า หนึ่ง ผลรางวัลที่หนึ่งออกเก้า สี่ เก้า สอง สี่ หกนะครับ เราจะเริ่มจากแนวทางสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับหลักพันบวกกันสองครั้งหลักสิบบวกกันสองครั้งบวกกับหลักสิบแรก เลขคงที่ที่ใช้สองสูตรนี้คือคงที่เจ็ดนะครับ เป็นตัวเดียวกันนะครับเลขคงที่นะครับสองสูตรนี้เป็นตัวเดียวกันคือเจ็ดคงที่นั่นเองครับ แปดบวกแปดได้สิบหกบวกเก้ายี่สิบห้าบวกเจ็ดได้ สามสิบสอง นะครับ อ่างวดนี้ครับหลักสิบ ตามสูตรนะอันนี้ผมคิดให้ตามสูตรเลยนะได้สองกับสี่นะครับ ท่านผู้ชมก็มาลอง คิดตามกันได้เนาะ ต่อมาสูตรที่สองนะสูตรนี้เป็นสูตรเลขตัวแทนนะครับ วิธีคิดก็ตามนี้ นะครับ หลักพัน เราจะบวกกันสามครั้ง นะครับ บวกกับหลักร้อยบน บวกด้วยเลขคงที่คือเจ็ดนะครับ นี่คือคงที่เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกได้สิบหก นะครับ เลขตัวแทน ของเลขนี้คือหนึ่งนะครับ จากนั้นเราจะได้หกกับหนึ่งนี่คือหลักหน่วยครับหลักสิบได้สองกับสี่เป็นเลขคู่นะครับ จับคู่ออกมาครับจะได้สอง หก สอง หนึ่งครับได้สี่ หกแล้วก็สี่ หนึ่ง รวมเป็นสี่ชุดนะครับซึ่งในงวดที่สองเลขไม่ซ้ำกันเลย นะมันรวมกันได้สี่ตัวนะครับออก ออกสอง หกนะครับออกสอง หก มาที่เลขชุดนี้ครับ เข้า เข้าตรงๆเลยเนาะนี่คือผลลัพธ์แรกงวดที่สองนะครับ สีต่อมางวดที่สามนะครับ เราจะใช้ข้อมูลจากในงวดที่ออกสอง หก นะครับ มาคำนวณเพื่อหาชุดเด่นในงวด วันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับที่ผ่านมา การสูตรที่หนึ่งสูตรนี้ครับวิธีคิดหลักพันบวกกันสองครั้งหลักสิบก็บวกกันสองครั้งบวกกับหลักสิบแรกบวกด้วยเจ็ดคงที่ ท่านผู้ชมลองบวกดูนะครับ ซึ่งในงวดที่สามครับ สูตรนี้บวกกันได้ สามกับห้าครับ ได้สามกับห้า นี่คือแนวทางสูตรที่สูตรที่หนึ่งนะครับ แนวทางสูตรที่สองสูตรนี้หลักพันบวกกันสามครั้งบวกกับหลักร้อย แล้วบวกกับเจ็ดคงที่อีกครั้ง ในงวดที่สามแนวทางสูตรที่สองสูตรนี้ครับบวกกันได้ห้ากับศูนย์ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ จับคู่กันครับได้สาม ห้า ได้สาม ศูนย์ได้ห้า ห้า แล้วก็ห้า ศูนย์ออก ห้า ศูนย์ นี่คือ ผลลัพธ์ที่ได้ในงวดที่สามมาที่เลขชุดนี้ครับ ซึ่งในงวดนี้นะครับ เลขเด่นมีแค่สามตัวครับมีสามมีห้ามีศูนย์นะครับ มีแค่สามตัวก็ติดมาที่สิบหน่วยล่างเลยเนาะ ออกที่ชุดนี้ ต่อมา สถิติงวดที่สี่ที่ผ่านมาเรามาลองคำนวณเทียบดูครับสำหรับแนวทางสูตรคำนวณ เลขท้ายสองตัวนะสูตรนี้จะเป็นแบบสี่ชุดนะครับ ข้อมูลในงวดที่ห้าศูนย์คือแปดหนึ่งหนึ่ง แปดห้าสอง มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ แนวทางสูตรที่หนึ่งสูตรนี้วิธีคิดหลักพันบวกกันสองครั้งหลักสิบบวกกันสองครั้งสิบแรกบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยเลขคงที่คือเจ็ด ในงวดที่สี่สูตรที่หนึ่งสูตรนี้ครับบวกกันได้ สี่กับหก ได้สี่กับหก นี่คือหลักสิบครับ ได้เลขคู่ครับในงวดที่ผ่านมา ต่อมาแนวทางสูตรที่สองสูตรนี้ครับหลักพันบวกกันสามครั้ง บวกกับหลักร้อยบน บวกด้วยเลขคงที่คือเจ็ด เลขคงที่สองสูตรนี้ เป็นตัวเดียวกันครับ คือเจ็ดคงที่นะครับ ในงวดที่สี่แนวทางสูตรที่สองบวกกันได้ตัวแรกคือแปดครับ ตัวแทนเลขแปดคือสาม จับคู่ครับ สี่แปด สี่สาม ได้หกแปดแล้วก็หกสามนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมา สองสูตรนำมารวมกันได้เลขเด่นสี่ตัวมีสี่ สาม หก แปดนะครับรวมเป็นสี่ตัว ออก หก สามครับ เข้าที่ชุดนี้ออกตรงๆเลยครับ นี่คือวิธีคิดแนวทางสู่เลขท้ายสองตัวนะครับ จากสถิตินะครับ ซึ่งจะมาหนึ่งชุดตรงในสี่ชุดนี้นะครับถูกเป็นสี่งวดนะครับ งวดนี้เป็นสถิติงวดที่ห้านะครับ ที่ ผมจะคำนวณนะอยู่กันเป็นแนวทาง นะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้ ใครสนใจแนวทางสูตรนี้มาลองคำนวณดูครับ โดยจะเริ่มจากสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับหลักพันบวกกันสองครั้งบวกกับหลักสิบบนบวกกันสองครั้งบวกสิบล่างครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่ ในงวดนี้ครับ แนวทางสูตรที่หนึ่งสูตรนี้บวกกันได้สามกับห้า นะครับ ได้เลขคี่ครับงวดที่ผ่านมาได้เลขคู่นะครับฉะนั้นหลักสิบแรกงวดนี้ครับมันน่าจะเป็นเลขคี่นะครับถ้าเราชี้ตามสูตรนี้นะครับเด่นสามกับห้าครับ ตอนนั้นต่อมาแนวทางสูตรที่สองสูตรนี้วิธีคิดหลักพันบวกกันสามครั้ง บวกกับหลักร้อยบนบวกด้วยเจ็ดคงที่ นะครับ ตัวแรกงวดนี้ได้เลขเจ็ดนะครับ เลขตัวแทนของเจ็ดคือสองนะครับ ฉะนั้นงวดนี้ เราเล่นเลขสี่ตัวนะครับมีสาม มีสอง ห้า เจ็ดนะครับรวมเป็นสี่ตัวนะครับ อาจจะเป็นชุดสองตัวออกมาได้สาม เจ็ด สาม สอง ได้ห้า เจ็ด ห้า สองครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้งวดนี้ท่านผู้ชมลองพิจารณาครับ นี่คือผลคำนวณที่ได้งวดนี้ครับ เด่นที่สี่ชุด เป็นชุดเด่นล่างนะครับแบบสี่ชุดตรง ถ้าเกิดสูตรนี้เดินต่อนะความน่าจะเป็น คาดว่าน่าจะเป็นชุด ห้าเจ็ด กับชุดสามเจ็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าถูกใจสูตรนี้แคปหน้าจอกันไว้นะครับ สุดท้ายนี้ขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ